จุดเริ่มต้นทำไมพี่ภูริดาถึงอยากจะยกอินเดียมาไว้ที่นี่คะ
ในสถานที่ 8 สถานที่ในประเทศอินเดียขนลุกเลย <laughs> พูดถึงท่านตื่นตาตื่นใจอยากบอกว่าอยากจะมาสักครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะจะสวยเหมือนโซเชียลมีเดียต่างๆไหม
ขนลุกขนลุก นั่งทานในนี้เพลินๆเลยนะได้บรรยากาศอินเดียอินเดียไฟส่องลงมาดูรวยอ่ะ วันนี้ดูรวยเป็นพิเศษคุณผู้ชม วันนี้ลุยตามหนังนะคะคุณผู้ชมสังเกตจากการแต่งตัวค่ะเรามาตามหนังเรื่องปัญญาเรณู3รูปูรูปีคุณผู้ชม ยกกองไปถ่ายทำถึงที่ประเทศอินเดียค่ะคุณผู้ชมและมีฉากที่เขาไปตะลุยอินเดียตามแก๊งพาราตะฮัทเชยเอ้ยไม่ใช่แก๊งพาราตะฮัชชาค่ะไปดูฉากนี้กันค่ะ หนังเรื่องปัญญาเรณู3รูปูรูปีนะคะเขายกกองไปถ่ายทำถึงที่อินเดียเลยคุณผู้ชมแต่จริงๆช่วงนี้เราไปถึงอินเดียไม่ได้เราก็เลยพาคุณผู้ชมมารับกลิ่นอายของความเป็นอินเดียที่นี่ค่ะโอมคาเฟ่เราพามาพบกับเจ้าของที่นี่พี่ภูริดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยตายแล้วเจ้าของสวยมากค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เปิดมานานหรือยังคะสำหรับโอมคาเฟ่ค่ะ
ก็ประมาณ4 เดือนค่ะ
4 เดือนเองคุณผู้ชม
4 เดือนใช่
จุดเริ่มต้นทำไมพี่ภูริดาถึงอยากจะยกอินเดียมาไว้ที่นี่คะ
โดยส่วนตัวแล้วนับถือองค์พระพิฆเนศอะค่ะมาค่อนข้างนานมากและเป็น10
ค่ะ
ปีแล้วก็ระหว่างที่เราบูชาท่านเนี่ยชีวิตเราก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้คนอื่นเนี่ยมีโอกาสได้เข้าถึงท่านหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ได้บูชาท่านเหมือนกับเราเพื่อที่ว่าคนอื่นจะได้มีชีวิตดีขึ้นเหมือนเรา
ค่ะ
ใช่
แสดงว่าเป็นสายมูด้วยคุณผู้ชมพี่ภูริดาเนี่ย
ก็มูด้วยแล้วก็ต้องตั้งใจทำงานขยันด้วยนะคะ
ค่ะอย่างคือจะมูอย่างเดียวไม่ได้มูนี่เป็นเรื่องของความมั่นใจแล้วกันเสริมความมั่นใจให้เราแล้วเราก็ลงมือทำด้วยคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ องค์ท่านเนี่ยเราได้อัญเชิญจากประเทศอินเดียนะคะเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่8สถานที่ในประเทศอินเดีย
ค่ะ โอ
ใช่ก็คือขนลุกเลย <laughs> พอพูดถึงท่านใช่ค่ะแล้วก็เป็นปางมหาเศรษฐีนะคะก็อยากให้ทุกท่านที่เข้ามาสักการะองค์ท่านที่นี่เนี่ยก็ได้รับความร่ำรวยกลับไป
้ ขนลุกขนลุก ค่ะ
เออค่ะ
คนส่วนใหญ่ที่มาที่โอมคาเฟ่เห็นบอกว่าตรงมาไหว้พระพิฆเนศโดยตรง
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ศรัทธาองค์ท่านอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ตื่นตาตื่นใจอยากบอกว่าอยากจะมาสักครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะจะสวยเหมือนที่เห็นในรูปหรือในโซเชียลมีเดียต่างๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่มาแล้วก็ไม่ค่อยผิดหวัง
เยอะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากองค์พระพิฆเนศที่สามารถเข้ามาสักการะได้แล้วนะคะคุณผู้ชมพี่ภูริดาบอกว่าที่นี่สไตล์การตกแต่งที่นี่คืออินเดียแบบ 100% เลยไหมคะ
ก็ 100%ค่ะก็คือว่าเต็มที่จัดเต็มเข้ามาแล้วเหมือนว่าหลุดเข้ามาอยู่ในดินแดนภารตะเลยนะคะก็บนซุ้มนี่ก็จะมีการปูพรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการใช้โคมไฟที่นำเข้าจากประเทศอินเดียแล้วก็ของตกแต่งต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นร่มเป็นเบาะนั่งหรือผ้าปูก็สินค้านำเข้าจากอินเดียทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะยังมีการมีชุดให้เช่าในราคาย่อมเยา
แบบที่นัชยาใส่อยู่ที่นี่ให้เช่านะคะ
แบบนี้นะคะก็คือว่ายังไงราคาหลักร้อยแต่ได้รูปแบบ
ค่ะ
รีวิวแบบหลักล้านไปเลยเนาะยอดละใช่อลังการมากเดี๋ยวเชิญซุ้มด้านนี้นะคะซุ้มนี้หลายๆท่านจะชอบมากเลยค่ะจะมี
อลังการคุณผู้ชม ค่ะ แสดงว่าสไตล์การตกแต่งคือเรา
แสงสีที่ค่อนข้างจัดจ้านนะคะถ่ายออกไปแล้วได้แสงที่แตกต่างหรือว่าหาได้ยากเป็นแสงที่แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายไปหลายๆท่านก็จะมีความประทับใจแล้วกลับมาอีก
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นความสวยงามของที่นี่แล้วนะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะชิมอาหารเห็นบอกว่าที่นี่อาหารก็คือจัดเต็มเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ก็ มีทั้งอาหารทั่วไปแล้วก็มีอาหารอินเดียเป็นบางอย่างอะค่ะใช่แต่ว่าอาหารที่นี่จะเป็นราคาที่ทุกท่านสามารถเข้าถึงได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าจะมาเที่ยวมาเช่าชุดแล้วรับประทานอาหารเครื่องดื่มด้วยเนี่ยก็มีประมาณคนละ500เนี่ยก็สามารถจัดเต็มนั่งแบบจัดเต็มได้เลย
จัดอะไรมาบ้างคะ
มียำด้วยแล้วก็มีตัวอาหารอินเดียเป็นซามโมซาแล้วก็มีเซตน้ำชาให้มีกาแฟมีเครื่องดื่มเย็นๆดื่มแล้วชื่นใจเดี๋ยวลองชิมดูได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไปค่ะงั้นเราไปชิมกันค่ะคุณผู้ชม เมนูที่ร้านนี้น่าทานมากคุณผู้ชมเริ่มที่ซามโมซ่าดีกว่าเรามาถึงแบบที่โอมคาเฟ่แล้วต้องเป็นสไตล์อินเดียจิ้มเลยนะจ๊ะทุกท่าน ไส้ข้างในหอมมากเป็นซามโมซ่าไก่อันนี้เป็นยำค่ะนั่งทานในนี้เพลินๆเลยนะได้บรรยากาศอินเดียอินเดียไฟส่องลงมา ดูรวยอ่ะนั่งไปนั่งมากินไปมา แซ่บยำนี่ดูสิแซนด์วิชเอ่ยผลไม้เอ่ยอันนี้อะไรเอ่ยเอแคร์อันนี้เป็นกาแฟค่ะ เข้มข้นชาจ้ะ ยังจ้ะ นี่ อุ่น ร้อน ร้อน อ่ะเลิศเลิศเลิศ กินขนมต่อ เขามีดนตรีแบบอินเดียมาด้วยมาถึงแล้วเราก็ต้องถ่ายรูปนะคะคุณผู้ชมช่างภาพช่างภาพมีมุมหลายมุมเลยเลื้อยคลืบคลานก็ได้เป็นแบบสไตล์อินเดียก็เต้นไปด้วยเต้นไปด้วย ได้มามูมาอิ่มอร่อยที่นี่ที่โอมคาเฟ่ค่ะพี่ภูริดาอร่อยมาก
อร่อยไหมคะเมื่อกี้อ๋อโอเค
เราก็ได้กลิ่นอายความเป็นอินเดียแบบเต็มพิกัดเลยค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับหนังเรื่องปัญญาเรณู3รูปูรูปียังไงอย่างนั้นเลยค่ะอยากให้พี่ภูริดาฝากร้านนิดนึงค่ะสำหรับคาเฟ่ที่นี่ค่ะ
ก็ถ้าใครที่อยากจะพักผ่อนหย่อนใจนะคะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้โดยที่แบบว่าไม่มีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำสบายใจเท่าไหร่ก็เท่านั้นหรือว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามากราบองค์พระพิฆเนศโดยที่ไม่ซื้อหรือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเราก็ยินดีเรียนเชิญขอให้ทุกท่านเปิดใจแล้วก็ลองมามูกันดูนะคะ
ค่ะโอมคาเฟ่นี่อยู่แถวไหนคะ
ตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระค่ะอยู่ตรงป้ายรถเมล์หรือว่าสะพานลอยพอดีเลยค่ะจะอยู่ในคอนโดค่ะ
ค่ะ เข้ามาได้เลยคุณผู้ชมพอเดินเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าจะมีลักษณะของความเป็นอินเดียทันทีค่ะตั้งแต่ป้ายหน้าร้านเลยนะคะคุณผู้ชมลองมาดูมาสัมผัสบรรยากาศดูที่นี่นะคะมาไหว้องค์พระพิฆเนศขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ภูริดามากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ได้พามาตามสไตล์อินเดียแท้ๆเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนวันนี้ค่ะหมดเวลาของลุยตามหนังแล้วลูกปัดและพี่ภูริดาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ